สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนฝั่งนี้ มากินข้าว แกงส้มผักบุ้งแต่มันมีหลายอย่างเด้อ มีกะหล่ำดอก มีกะหล่ำปี แล้วก็มีอัน อีหยังล่ะ บรอกโคลี่ แล้วก็แครอท ตาบ่เห็น ตาไม่เห็นรุ่ง พอลองผ้าก่อนเพราะเป็นคนกินแล้วสกปรก บอกแล้วเห็นไหม ย้อยลงมาแล้ว แต่เสื้อขาวด้วย บอกเรากินแล้วต้องร้อง กินแล้วคนอัน ตักเข่าบกงปาก มาเด้อพี่น้อง กินข้าวจะจวด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ คุณหมอบอกว่า ให้กินกับเยอะๆ แกงก็แกงใส่น้ำปลา ปลาร้าก็ไม่ได้ใส่หรอกใส่น้ำปลากับปลาทูพริกแกง เจ๊แก้วเจ๊แก้วตัวปลาร้าเลยพี่น้อง แต่ต้องงด แล้วมันจะเป็นอัน โรคไต แกงส้มนะพี่น้อง แกงส้มก็เขาตาบ่ดีเขาแกะกั้งบ่บด แครอท กะหล่ำปี ตอนแรกยายแก้วจะกินอาหารจานเดียวแหละ รู้จัก โปะเลย โปะเลยท่าน ดำมันกินบ่เบิด ดำมันกินบ่เบิดพี่น้อง แกงส้มนานๆได้กินก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินทุกมื้อเด้อพี่น้อง มีแต่แกงเผ็ด แกงป่า แกงเผ็ดไปพุ้นอะ แล้วแก้วอะ ย้อย ขนาดระวังเลยพี่น้อง ขนาดเอาผ้ามาลอง ต้องทำเหมือนเอี้ยมอย่างงี้มั้ง ต้องทำเหมือนเอี้ยมป่ะ นี่ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตา แซ่บ ครับ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย